สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพามา ดูเรือประมงนะครับ ที่เขาเอาปลาขึ้นนะครับ เป็นสถานที่ลับอีกหนึ่งที่ที่ไม่ค่อยมีคนรู้จักอยู่ตรงหาดวงอามาตย์นะครับ อันนี้ก็จะอยู่ตรงข้างๆแถวเซ็นทาราแกรนด์มิราจแล้วก็อยู่ตรงใกล้ๆกับเคปดาราด้วยครับ ก็เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเราจะพามาดูนะครับ เขาจะมีพวกปลาหมึก ปู สดๆขายเลยนะครับ ราคาก็ถูกด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเขามีอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวเราพาไปดูกันเลยครับ นี่ก็จะมีซาซิมินะครับ ซาซิมิของที่ร้านก็จะมีอันนี้ก็จะเป็นกุ้งนะครับ อันนี้กุ้งอะไรครับพี่ อันนี้จะเป็นกุ้งลายเสือนะครับขายยังไงครับ อ๋อตอนนี้เขาติดจองแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปดูปลาหมึกกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ฉลามทรายนะครับ อย่างนี้ตัวเท่าไหร่นะครับ ฉลามทราย
อันนี้ตัวละ150ครับ
ตัวละ150ทำอะไรอร่อยครับ อย่างเงี้ยลวกจิ้มอะครับ
ไม่ครับจะเป็น ร่วม ผัดชาครับ
อ๋อไว้ทำผัดฉ่านะครับฉลามทราย
ฉลาม
เดี๋ยวเราลองมาสอบถามรายละเอียดกับพี่ที่เขาขายอยู่เลยนะครับ พี่ครับตรงนี้นี่คือเป็น เรือประมงของ ตรงแถวหาดวงอามาตย์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับนาเกลือซอย18
นาเกลือซอย18นะครับ
หาดลับครับ
แล้วก็ตรงนี้เริ่มขายตั้งแต่กี่โมงครับพี่
เริ่มขายตั้งแต่7:30
7:30อ๋อจนถึงกี่โมงครับ
จนถึงของจะจนกว่าของจะหมดนะฮะเพราะ
อ๋อจนกว่า
หมึกก็จะมา2รอบต่อวัน
อ๋อมารอบไหนบ้างครับหมึก
มีแต่รอบเช้าเริ่มตั้งแต่7:30แล้วก็มีรอบบ่ายตั้งแต่บ่าย3 โมง
บ่าย 3 โมงอ๋อ
ครับเป็นรอบที่ 2
มี2รอบนะครับวันละ 2รอบ
ใช่แต่รอบบ่ายจะเป็นหมึกใหญ่นะฮะรอบเล็กจะเป็นหมึกช็อตพวกอะไรเงี้ย
อ๋อช่วงเช้าจะเป็นหมึกช็อตนะครับ
กล้วย ใช่หมึกกล้วยหมึกช็อตพวกเนี้ย
อ๋อหมึกช็อตตัวเท่าไหร่ครับ
แต่ก็ เริ่มต้นตั้งแต่30 บาทขึ้นไป
30 บาทขึ้นไปโอ้ราคาถูกมากเลยครับ
เพราะรอบบ่ายก็จะมีแต่ไซส์ตั้งแต่100ขึ้นไป
เริ่มต้น อ๋อ
ถึงหลักพัน
ถ้าช่วงเช้าจะมี ตั้งแต่30 บาทเป็นหมึกช็อตนะครับช่วงบ่ายนี่ก็จะเป็นตั้งแต่100ขึ้นไปนะครับเพราะตัวมันจะใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วปูนี่โลตั้งแต่โลเท่าไหร่นะครับ
เป็น ปูตั้งแต่300 400 500ครับ3ไซส์
อ๋อปู300 400 500ขึ้นไปเลยนะครับ
ใช่ครับ
อ๋อโอเคครับแล้วก็อันนี้คือเขาก็ทำให้ฟรีเลยนะครับพอน้ำจิ้ม
ปูเราจะนึ่งพร้อมนึ่งพร้อมน้ำจิ้มเลยครับ
อ๋อครับ
พร้อมนึ่งพร้อมน้ำจิ้ม
ได้ครับ
ใจสนใจมาได้เลยนะครับซอยนาเกลือ8นะครับหรือหาดลับ
ครับ เดี๋ยวลุงฝากเบอร์ไว้ไหมครับ
เบอร์ไม่ต้องฝากดีกว่า
อ๋อได้ครับ
แค่นี้ลุงก็หาไม่ทันแล้วครับ
ลูกค้าเยอะมากเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะดูเบอร์นี่เบอร์อยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะแปะเบอร์ไว้ให้ตาม ท้ายคลิปนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราก็ชมบรรยากาศรอบข้างนะครับ เรามาดูปลาหมึกกันนะครับ นี่ปลาหมึกตัวเป็นๆเลยนะครับ อย่างนี้ตัวเท่าไหร่ครับพี่ ขายยังไง
อันนี้100ครับอันนู้น120
อันนี้ตัวละ100เป็นหมึกช็อตด้วยปะ
เป็นซาซิมิครับ
เอาซาซิมิเหรอเดี๋ยวผมเอาซาซิมิ
มีเจ้าของแล้ว
เอาละครับ อันนี้จองหมดแล้ว
ข้างใน
อ๋อ โอเค นี่ครับปลาหมึกอันนี้ก็ติดจองกันไปหมดแล้วครับ ก็มาดูปูนะครับ ตรงนี้ก็จะมีปูด้วยนะครับ นี่เอาขึ้นมาจากทะเลตัวเป็นๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราดูกันนะครับ นี่แล้วพี่เขาก็จะเอาหนังกระติกมามัดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเขาก็ จะเอาแช่น้ำอันนี้โยนมาแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ปูนะครับ เดี๋ยวเรามาดูปูกันอีกทีนะครับ ตรงนี้นะครับ ที่นี่เขาก็จะมี ปูแล้วก็ทำให้เสร็จเลย คือโดยในการนึ่งนะครับ ที่นี่จะไม่มีเผาทั้งนั้นนะครับ เพราะว่าเขาไม่ ให้จุดเตานะครับ ในบริเวณนี้ ปูตรงนี้เท่าที่ถามมานะครับ ก็ มีตั้งแต่โลละ300 400 500ขึ้นไปเลยนะครับ มีหมดเลยนะครับ ไซส์ก็ใหญ่อยู่นะครับ ไซส์ใหญ่อยู่ครับ นี่ไซส์ละ500ครับ โลละ500โอเค แล้วก็มีหอยด้วยนะครับ นี่หอย อันนี้หอยอะไรครับพี่
หอยกระจงโดงครับผม
หอยกระจงโดมนะครับ ไม่เคยกินเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้อีกทีครับ นี่ปูนะครับเขาก็ขึ้นมาแล้วครับ อย่างนี้โลเท่าไหร่ครับไซส์นี้ นี่ไซส์นี้500เหมือนกันนะครับ ตัวใหญ่อยู่นะครับ นี่นะครับ เทียบกับฝ่ามือ500ไซส์สวยเลยนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นปูที่เขานึ่งมาแล้วนะครับ นึ่งเรียบร้อยแล้วนะครับ มีพร้อมน้ำจิ้มเลยนะครับ สำหรับร้านลับตรงนี้นะครับ ก็ จะเป็นร้านของชาวบ้านนะครับ ที่เอาเรือประมงขึ้นมาครับ เป็นเรือประมงขนาดเล็กนะครับ เป็นของเรือประมงพื้นบ้านนะครับ ตรงวงอมาตย์นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูสถานที่นั่งกินนะครับ ตรงนี้เขาก็ข้างหน้านี้เขาก็จะมีสถานที่แบบนั่งกินนะครับ มีร้านอาหารด้วยนะครับ นี่แล้วก็จะมีเปนี่ถ้าเกิดสั่งอาหารจากที่ร้านเลยเขาจะไม่คิดค่าใช้จ่ายนะครับ แต่ถ้าเกิดใคร ที่เข้ามาแล้วแล้วนำโต๊ะมาเองอาหารมาเองเขาคิด เปละ40 บาทนะครับ ต่อคนนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราลองดูนะครับ วิวสวยมากเลยครับเป็นสถานที่ลับที่ไม่ค่อยมีคนรู้จักเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ก็จะมีเปนะครับที่บอกไว้นะครับว่าเปละ40 บาทนะครับ สำหรับให้นั่งถ้าเกิดใครสั่งร้านอาหารตรงนู้นก็จะมีร้านอาหารนะครับ ที่เดินอยู่ไกลๆนู่น เดี๋ยวเราจะให้ดูบรรยากาศนะครับ วิวสวยมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปดูร้านอาหารกันนะครับว่ามีร้านอาหารอะไรกันบ้างนะครับตรงนู้นนะครับ นะครับเราก็มาถึงตรงร้านอาหารเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเป็นร้านอาหารที่อยู่ตรงริมทะเลเป็นวิวสวยงามนะครับร่มรื่นตรงนี้คือนั่งได้ทั้งวันเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะแผ่นไปให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็ใครจะมานั่งทานข้าวตั้งแต่เช้าเลยก็ได้นะครับเพราะที่นี่เปิดตั้งแต่เช้านะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านอาหารชื่อ ครัวบัวทองอาหารตามสั่งนะครับเป็นร้านอาหารตามสั่งที่อยู่ริมทะเลนะครับ ก็ไม่ค่อยได้พบเจอเท่าไหร่นะครับที่เป็นร้านอาหารตามสั่งแล้วอยู่ริมทะเล ก็จะมีทั้ง อาหารทั่วไปนะครับแล้วก็มีพวกอาหารซีฟู้ด ผัดกะเพราอะไรก็มีนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเราจะแพนให้เพื่อนๆดูบรรยากาศบริเวณรอบๆนะครับกลางวันก็ร่มรื่นนะครับไม่ร้อนนะครับสามารถนั่งได้ตลอดเลยนะครับ นี่นะครับ ตรงร้านอาหารตรงนี้ก็จะเปิดตั้งแต่เช้าจนไปถึง2 ทุ่ม 3 ทุ่มประมาณนี้นะครับ บรรยากาศดีพอสมควรเลยนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะมีอีกร้านหนึ่งนะครับ ชื่อร้าน ครัวลุงดอนนะครับนี่ ครัวลุงดอนนะครับ ก็จะเป็นร้านอาหารตามสั่งเหมือนกันนะครับแล้วก็มี น้ำผลไม้ปั่นของหวาน ด้วยนะครับ สำหรับทริปนี้เราก็จะขอจบการรีวิวร้านลับหาดวงอมาตย์เป็นร้านลับริมทะเลนะครับนั่งเล่นชิลๆนั่งทานอาหารริมชายหาดกับบรรยากาศสวยๆเลยนะครับก็จะขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับมะเดี่ยวเธียเตอร์แคมป์ด้วยนะครับสำหรับทริปหน้าเราจะไปติดตามร้านลับกันที่ไหนกันต่อเดี๋ยวเราก็จะนำ ร้านมาฝากเพื่อนๆกันให้ชมกันนะครับ ไปก่อนนะครับขอบคุณครับ